สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขานะครับ และ รักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับ อีกหนึ่งวันวันหยุด นะครับ ก็ ออกมานะครับต่อนกครับ แต่ว่า ดูบรรยากาศอยู่ครับพี่น้องครับนะ ช่วงนี้ต่อไม่ค่อยสนุกครับ มีกันสองคนนะครับ มีแต่คนยุ่งงาน นะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ ผม ก็ต้องออกมากับ พลรบพิเศษนะครับ วันนี้นะครับ ผม อ่านี่นะครับบริเวณก็ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้องครับ อ่ามาอาจารย์แหลมผมสวัสดีครับผมโอ้วันนี้เป็นอะไรนี่
เป็น
โอ้โหเป็น
ทหาร
ร้อยโทนะครับ ดูครับสองดาวนะครับ ผม
ไปรักษา
ผ่อนงวดหมดหรือยังนะดาว
ยัง
<laughs> ยังไม่หมด <laughs> นึกว่ายังไม่ผ่อนเออนึกว่าผ่อนหมดแล้วนะครับยังยังไม่หมดนะครับสองดาวนะครับอืมเขาให้ดาวเดียวแหละแต่ว่าอาจารย์แหลมผ่อนสองเลยนะครับผมเป็นไงเราวันนี้ทีมงานไม่ค่อยมีเลยวันนี้เนาะ
ยัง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  ครับ
มากันสองคนอีกเหมือนเดิมเลย
ที่ง่ายป่วยหมด
เออเริ่มจะไม่ค่อยสนุกครับพี่น้องครับเออก็ไม่เป็นไรเราอยู่กับเจ้าของเถียงก็โอเคแล้ววันนี้เนาะ
ครับ ครับ ครับ
เจ้าของเถียงเป็นสาม นะครับผมอ่า
สาม
กับลูกมือนะครับคงจะขุดอะไรสักอย่างนี่แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ เจ้าของเถียงก็มานะครับ ผม กำลังทำ ไดหญ้าอยู่เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ครับระยะระยะ
เดี๋ยวไปขออนุญาตเจ้าของเถียงก่อนนะครับ ว่ายังไงนะครับเจ้าของเถียงโอ้ย เอ้า เจ้าของเถียงทำไมใส่ นกเขาด้วยหรือว่าเจ้าของเถียงนี้เล่นนกด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่ อ่ะ โอ้ยลุงลุง
ครับ
ขออนุญาตพักเถียงหน่อยนะวันนี้นะ
ได้ได้ไม่เป็นไรเป็นไรตามสบายเลย
เออ โอ้เหมือนนั่นเลยนะนี่
อืม
ทำไมเล่นนกด้วยเหรอครับนี่นะเจ้าของเถียง
ได้เล่นมันเล่นเล่นเล่น เล่นเล่น
เดี๋ยวผมเอ้า เอาบัตร
อ๋อ
เอ้าสายหา <laughs> สวัสดีครับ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 
อ๋อ สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
โอ้โหเอ้าไหนว่าไปทำงาน
โอ้ยเลิกทำแล้วขี้เกียจแล้ว
ขี้เกียจทำแล้ว
อืมเหนื่อย
โอ้ย
ทำ เสียเวลาต่อนก
เสียเวลาต่อนก
อืม
โอ้โห หยุดจริงๆหรือเปล่านี่หรือยังไงนี่
หยุดจริงๆ
มันทำไมไปทำนิดเดียวแล้วก็ออก
โอ้ยมันคนมัน สบายแล้วมันก็อย่างนี้แหละ
โอ้สู้ต่อนกไม่ได้
สู้ต่อนกได้สนุกว่ะ
อ่าอาชีพต่อนกนี่คือไม่หยุด
ไม่หยุดไปได้ทุกวัน วันไหนมีก็ไปวันไหนไม่มีก็ทำงานที่บ้านดีกว่า
ครับ
เป็นลูกจ้างเขาก็เป็นลูกจ้างเป็นลูกจ้างเขาก็เป็นลูกจ้างเหมือนเดิมนั่นแหละ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา นะครับ เออนะครับเอ้ยสนุกอยู่วันนี้นึกว่าจะมากันสองคนกับจานแหลมไม่ใช่นะครับผม โอ้โหตัวไหนนี่ฟ้า
ฟ้ามดแดง
ฟ้าโมแดงคืออะไร
ฟ้ามดแดง
เจ้าใช่เจ้าเร็วๆนั่นไหม
ใช่ใช่
โอ้โหที่ผมไปถ่ายวันนั้นนะเนาะ
อืมปั๊บแล้วก็ลงมาอย่างนี้เลย
อ่า โอ้โห หมายถึงว่าเหยี่ยวหรือว่ากระปูด
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง
เพราะว่านกต่อยัง
เออโอ้ขอให้นกต่อมันยังมีชีวิตอยู่
ใช่
ได้หมด
ได้หมด
นะครับโอ้เอาเอาเอาพลังพลังพลังอ่าสามคนแล้วเนาะจันแหลมเนาะโอ้ หาคนเพิ่มอีกสักสี่คนน่าจะพอดีครับผม ทีมงานจะได้สนุกสนานเฮฮาหน่อยนะโอ้ดูบรรยากาศนะครับผม นะครับเอ้า อันนี้ก็มากับเขาครับที่นี่ ไหนว่าจะไปทำงานที่หนองคายวันนี้ นะครับ นิชิต
ครับ
โอ้มาเขาอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับเป็นไง
ครับ
ไหนว่าจะไปทำงาน
ฝนตกแห้งครับหนองคาย
โอ
ฝนช่วง้ตั้งเขาเจ้าว่าฝนตกแห้งว่าซั่นเฮ็ดบ่ได้ดอก
เกี่ยวกับทำกับไฟ
ไฟฟ้าครับแม่นครับไฟฟ้าครับ
ครับมันไม่ค่อยเข้ากัน
ครับผม
กับน้ำเท่าไหร่ นะครับโอ้โหวันนี้ น่าจะ
ก็เลย
ตัวเด็ดพักไหมนี่ตัวเด็ดพักไหม
<coughs> เด็ด
ฮะ
เด็ดบ่ได้พักครับ
ไม่ได้พักอีกแล้ว
ครับผม
โอ้โห
ยาวเลยครับ
เจ้าทีวีแน่ๆเลยวันนี้
ทีวีครับ ครับผม
เอ้ยครับผมนักกีฬา นะครับผมอ้าวโอเคครับตอนนี้ทีมงานก็หาใบไม้พรางกันแล้วครับผมก็คงจะ ไปหาเหมือนกันครับพี่น้องครับ เนาะโอเคครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องตอน บ่ายสามนะครับบ่ายสามครึ่งครับ โอ้โหครับวันนี้เหยี่ยวเยอะมากครับพี่น้องครับ อ่า เพราะมันฝนตกมา วันนี้แดดดีครับพี่น้องครับ เหยี่ยวก็เลยแบบบินวนเยอะมาก นะครับ อ่าตอนนี้เจ้า อ่าหัวยางก็ ขันเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อ่าแต่ก็แบบ หยุดหยุดเล่นๆเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเหยี่ยวครับ เหยี่ยวเยอะครับ ใส่ใกล้ๆภูมันก็จะอย่างนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่แหละประเด็นมันนะครับนกที่ ไม่ขันนะครับแต่ก็ยังโอเคครับ เจ้าห้วยยางก็ พอได้อยู่ครับผมแต่ว่าก็กลัวๆอยู่นะครับ <laughs> โอเคครับเห็นว่านิสิตนะครับมาแล้วครับ อ่า เป็น ปริศนาท้าเปลืองข้าวอยู่แล้วครับนกนิสิตนะครับได้วันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ายังไงเข้ามืดอีกแล้วครับ <laughs> โอเคครับผมรอลุ้นต่อไปครับพี่น้องครับนะช่วง เย็นๆนู่นแหละครับทีนี้คอนเย็นเลยนะครับ ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
เออเป็นว่ายางมากเลย
ฮะเป็นไงพ่อ เป็นไงวันนี้
ก็ได้แล้วเนาะ
ฮะ
ได้แล้วเนาะ
โอ้หนึ่งแต้ม
อืมหุ่นอยู่โคกคน
ฮะ
โคกไปท่านไปเอา
ไหนนกอยู่ไหนนกต่อ
โอ้อยู่ต้นต้นไม้ไปแล้ว
โอ้อยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้นโอ้โหวันนี้ให้เต็มๆเลยโคกนั้นน่ะ
ไม่เก่าครับครับ
นะครับเพราะว่ามีเจ้าตาเหลืองอยู่นั่นคู่หนึ่ง
ทำไมตาตาดำตาแดง
นะครับ <laughs> เอ้า ได้ตัวหนึ่งนี่ใช่ไหมนี่
ได้เรื่องได้แล้วเนาะ
โอ้โห
มันคนกี่ไรดิ
อ่า เอาแต่ว่าดูแล้วกระเป๋าอันนี้กระเป๋าพ่อใช่ไหมนี่ตรงนี้
แม่นมันคนละกระเป๋าบ้างกันฝาก
อันนี้กระเป๋า
ฝากเขามา
โอ้กระเป๋าจะแหลม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเฮ้ยโอ้สรุปกิฟต์นะครับวันนี้
ฝากฝาก ฝากเขาถือมา
มาด้วยกันสี่คนครับวันนี้ นะครับเอาเปรียบกันสองคนนะครับวันนี้
บ่มัน
เออเอาเปรียบสองคนเสียเปรียบสองครับวันนี้นะโอ้ย
บ่มันเลย บ่มันจะซุ่มตลาดจะซุ่มมันอำเภอมันว่ามันหรอกแล้วมันเมี่ยงเขาดอกหายังก็ได้
นะ อ่า <laughs> นะดูสิอันนี้เป็นของอาจารย์แหลมนะครับผมโอ้ยนั่งเฝ้ากันนึกว่านกพบัตนะครับไม่ใช่นะครับเออเอา
ฝากเขามา
เน่าได้เลย
เอา
เอาเปิดดูหน่อยอาจารย์แหลม อ่านี่สิทธิ์ก็ หนึ่งแต้มครับได้ตั้งแต่เอาถือหน่อยนี้ <laughs> มันหนักเยอะ
นกนกตาบอดบอด้ตาเบียนเบียน
โอ เป็นไงพ่อเราวันนี้
โอ้ยไม่ปัญหาของพวก
เขาบอกว่าคนที่ไม่ได้ให้เดินกลับแล้วว่ะ
ยางไปแล้วยางไปนกไปเลยเยอะนะ
<laughs> โอ้ เอาเดี๋ยวไปดูครับ ดูนกก่อนวันนี้นก แต้มแรกคือเป็นของนิสิตนะนิสิตเนาะ ครับแต้มแรกสบายสบายเลยวันนี้ได้ตั้งแต่ก่อนเพื่อนแต่ว่า จะต้องเข้าสมาคมปริศนา
ปริศนาครับ
นะครับ
ปริศนา
ท้าเปลืองข้าวอีกแล้วครับวันนี้ โอ้โห ถ้ามันคูสักหน่อยเนาะนิสิตเนาะ
แม่นครับ บินบินมาคือจับจับปั๊บเต้นได้ควันเลยไปยะเลยเอา
เออ นั่นแหละครับนั่นแหละ
ได้ยินเสียงบักทีวีคู่จ้า
คือนกอ่ะเราคือเราได้ยินหมดเลยคืออยู่รอบแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนไงครับพี่น้องครับขอให้ครูแค่คำเดียวก็รู้เลยว่าตัวไหนนะครับแต่มันไม่ครู
มาคู่เลยครับ
แต่ว่าของอาจารย์แหลมวันนี้ ดีใจสุดๆครับพี่น้องครับก็คือเจ้า ก้าวปัก
เจ้าสปัก
นะครับก้าวปักตัวนี้เป็นนกที่อาจารย์ยัน
แม่นครับ
เอามาให้ฝึกหรือเอามาให้นี่
ไม่ฝึกต่อไปมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นของผมแหละ
เอามาให้ฝึก ฮะ
มันก็จะเป็นของผมแหละ
ว้า <laughs> โอ้ปลดล็อกนะครับวันนี้
ปลดล็อกครับปลดล็อก
สุดๆเลย นะครับนี่โอ้โห สวยๆ นะครับสู้กันนานอยู่นะอาจารย์แหลม
โดนนครับ
อ่า
วาดดีนกตัวนี้
ครับ เห็นเงียบไปตอนแรกผมโทรหาอุ้ยเสร็จอาจารย์แหลมแล้วมั้งนะครับสุดท้าย อาจารย์แหลมบอกว่าเหลืออยู่ประมาณศอกหนึ่ง
ศอกหนึ่ง
ครับจะโดดไม่โดด
คู่กันที่สองยกสามยก
ครับ
ยกสามคู่เหย้ายังเหยียบ
อ่า พอผมได้ยินเสียงครูยาวๆแหละครับทีนี้ผมก็เลย โทรไปอีกก็บอกว่าอาจารย์แหลมบอกว่าน่าจะเหยียบแล้วแหละอาจารย์เพราะได้ยินเสียงปีก
ครับแมนเสียง
แล้วได้ยินเสียงพะเนียดลั่นแล้ว
แมนนี่เสียงปีปีเป๊ะเป๊ะปี
ครับผมนี่ เป็นนกกี่กุกอาจารย์
อันนกตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงคันเลยครับ มันเข้ามามันได้ยินเสียงนกตัวเหียกดึงออกกันเลยแล้วมันก็ว่าเหียกวัดกันเลยนก
อืม ครับ
แต่ว่า
อ๋อออกมาดูออกมาดู
แต่ว่าที่นั่นเนี่ย
อ่า ก็จะดูตอนนี้แหละนะครับนิสิตด้วยนะครับนิสิตเอามาชมด้วยนะของนิสิตนะครับ หนึ่งแต้มนะครับเข้าสู่ทีมงานปริศนาท้าเปลืองข้าวแล้วครับนกนิสิตนี่ นะครับ แต่ของอาจารย์แล้วนี่ได้ยินแน่ๆแหละครับพี่น้องครับ อ่า ของเราก็ได้ยินนะครับผมอ่าได้ยินแต่นกต่อเนาะวัดเนาะ <laughs> ได้ยินแต่นกต่อตัวเองนะครับ <laughs> เออ
มามามือกันไปทางนี้
โอ้
มามันบ้านเมียเขาบ่เคยว่าเดี๋ยว
อ่าครับ มาดูแข้งก่อนครับดูสำรวจ
ไปเราเป็นยังเนาะ
ครับอ่าโอเคครับไม่ดูมากครับตัวผู้แน่นอนเดี๋ยวดูเอานิสิตมาดูก่อนตัวอ่าตัวผู้แหละแต่ว่าจะเป็นหนึ่งกุกสองกุก อ่า
นกคู่เดียวเลย
ลูกเดียวแล้วครับตัวนี้
อ่าดูสนับปีกแล้วใช่ไหม
จะสร้างกัน
ดูปากด้วยสิ
ปากสั่นจิตเด็ดบ่ดีวะ
เบา
อืม
เห็นบ่นกไล่เดียวกันเลยครับ
อ่า นี่เอาไหนครับให้พี่น้องดูหน่อยนะครับอ่านี่ครับดูปากนะครับโอ้ยตรงดิ่งเลยครับพี่น้องครับครับปากล่างเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็ดูหัวครับ
แม่น
นี่หัวมันดูไม่ได้บางทีมันหดครับต้องไปดูตอนตั้งแต่ดูปากครับปากมันไม่หดนะครับใช่ไหม
ปากบ่หด
ปากมันเป็นอะไร
อ่าน่ะ อ่านี่ผ่านนะเอาให้ว่าดูหน่อยเอาดู โอ้ย โอ้ยไปดูดพ่นบุหรี่ใส่นกยังไงเราเดี๋ยวมันก็เป็นสิวเลยไหมคนนะคนนะครับเป็นสิวเอานี่สิทธิ์ทีนี้อ้าวอาจารย์แหลมสุดยอดแล้วนะครับวันนี้หนึ่งแต้มนะครับสุดยอดนะครับสวยด้วยครับนกสวยนะครับนกยาวๆทรงยาวๆทีนี้มาดูของนิสิตบ้างครับทีนี้จะเป็นอย่างไรจะเป็นนะจ๊ะหรือเปล่า
เขาเงียบเลยครับผม
ฮะ แต่ว่านิสิตเช็คเบื้องต้นแล้วว่ายังไงนะ
ตัวเทือกอยู่ครับ
ตัวผู้เนาะครับผม
แม่น
นี่
บิ๊กฟูดได้ผมครับ
ฮะ ไหนไหนหันมาดูหน่อย ทำไมสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> ทำไมสีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ
ถอดเฮียนไว้บ่ดีของ
เฮ้ยเอาหันหันหันนิ้วมาดูก่อนอันดับแรกให้หันข้างหน้ามาสิ เอาพระบัตรดูไหม ไง ตัวผู้หรือตัวถึก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวผู้หรือตัวถึกหรือตัวผู้ชาย
บ่ทันกินเมียอยู่
<laughs> ไม่หลงไม่ไม่หลงสู่นะครับอ้าวเดี๋ยวผมดูบ้างนะครับ เออครับโอเคครับ อ่า ตัวผู้แล้วล่ะแต่ว่า ดูปากสิครับพี่น้องครับ มีสิทธิ์ขันขันกี่กุกตอนได้ยินหรือไม่ได้ยิน
ถ้าถ้าเป็นตัวบนผมอาจจะเป็นนกกุกเดียว
อ่า
เพราะมันตีตีสลับมาอยู่
อ่าครับ เราดูใหม่ที่ทีนี้ครับถามก่อนนะครับ อ่า
มันมันมีนกกุกเดียวแม่นครับ
เป็นนกหนึ่งกุกครับหนึ่งกุกครับ
นกกุกเดียวอยู่ส่วนนั้นพอดี
เสียงเล็ก
แม่นครับเสียงหน่อย
ครับ นี่ผ่านนะครับผม สองแต้มวันนี้ ของดีอะไรไหม
ไม่มีหยังเลยครับ
ฮะ ไม่มีอะไรเนาะ
แม่นครับ
อ่า ครับนี่ครับโอ้
กินน้ำก่อน
นะครับนี่ดูขาก็ยังไม่แก่เนาะนี่สิเนาะครับยังวัยรุ่นในรุ่นอยู่นะครับนี่
แม่น นกรุ่นครับ
ครับผมอ้าวโอเคครับหนึ่งกูครับโอ้ยวันนี้นะครับสองแต้ม อ่าไปดูนกผมไหมในพะเนียด <laughs> ไปดูนกผมในพะเนียดนะครับผมไม่ได้ดูในถุงแบบนี้นะครับผมเอาละพี่น้องครับก็คงจะ เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ หมดเวลาแล้วครับผมนะสำหรับสองวันนะครับที่ไม่มีแต้มนะครับอาทิตย์นี้ผมนะครับต้องต้องยอมรับสภาพนะครับแต่คนมานสุดก็คือผีภูครับวันนี้ นะครับเมื่อวานนี้สองแต้ม เข้าสู่โครงการปริศนาเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่สิทธิ์ก็ เกือบเข้านะครับผมทำไมมาดูดิเรียบร้อยนะครับดิเออ โอเคนะครับผม ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับพ่อบัตรคงไปเอานกลงเนาะนี่สิทธิ์
ครับผม
เห็นเดินไปแล้วนู่นครับพี่น้องครับคงจะเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมพอเดี๋ยวค่ำก่อนนะครับ
อะไรกับพัด
โอ้พ่อบัตรเดินกลับบ้านแล้วครับผมเอาไม่เป็นไรครับเพราะว่า
ปล่อยเลยครับ
อ่าไปเลยไม่ได้สนใจอะไรนะครับไม่มีค่าอะไรนะครับ
ครับ ส่งผม ส่งผมกับแม่นอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวพวกมูลนิธิเขาก็มาเอาไปเองครับ <laughs> ก็ไว้มาดีครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องอีกครั้งสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับทีมงานวันนี้นิสิตครับผมหนึ่งแต้มวันนี้จานแหลมผีภูนะครับวันนี้อีกหนึ่งแต้มนะครับไปก่อนครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม
สวัสดีครับผม